สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน K Tractor ขอนแก่นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะรถเข้าใหม่ของร้านวันนี้นะคะ มาเลย ตัวนี้จะมี แอล สี่สิบห้า นะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ค่ะ แต่ว่าคันนี้ติดจองแล้วเนาะอ่ะแล้วก็คันต่อไปนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้ยังว่างนะคะ เป็นรถปีหกหนึ่งค่ะ มากันต่อที่คันต่อไปค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถปีหกหนึ่งเหมือนกันค่ะ สภาพสวยทุกคันเลย มาค่ะ อันนี้จะเป็นรถที่เข้าใหม่ของทางร้านนะคะสำหรับร้าน K Tractor ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านเป็ดนะคะ ทางเลี่ยงเมืองไปทางอุดรค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ สนใจอยากเข้ามาดูตัวรถนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะคะ มาเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ อ่าสำหรับรถของเรานะคะ นอกจากจะเป็นการ มีการตรวจเช็ครอบคันนะคะ ก่อนจัดส่งลูกค้านะคะ ตรวจสภาพก่อนการใช้งาน ตรวจสภาพก่อนจัดส่งค่ะ แล้วก็มีการรับประกันตัวเครื่องด้วยนะคะ ฟรีค่าตรวจเช็ค ตัวเครื่อง ฟรีค่าตรวจเช็คในระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ ดาวน้อยผ่อนสบายค่ะ ดอกเบี้ยถูกมาก สนใจรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ทั้งสดทั้งผ่อนค่ะ ค่ะสำหรับร้าน K Tractor ขอนแก่นนะคะ ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ นี่ เป็นรถ บี สองสี่ นะคะ แล้วก็รถ แอล ห้าสิบ คีบอ้อยค่ะสำหรับลูกค้าที่ทำ ไร่อ้อยนะคะ สามารถมาเลือกดูได้เลยค่ะ มาเลย สวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆใหม่ๆเลย มาดูอีกพ่วงหนึ่งนะคะ ว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้าง นี่ อันนี้ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ แล้วก็ แอล สี่สิบ ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เครุ่งเรืองแทรกเตอร์ มาต่อกันที่เครื่องฝังปุ๋ยนะคะ ไม่ใช่จะมีแค่ตัวรถอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า เรายังมีอุปกรณ์เสริมนะคะ นี่ นี่เป็นเครื่องฝังปุ๋ยสวยๆกันไปเลย อยากได้รุ่นไหนสนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลยค่ะ อ่า รบกวนฝาก Facebook ด้วยนะคะ K Tractor ขอนแก่นนะคะ ถ้าเกิดมีรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะรีบรายงานลูกค้าเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ